สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้านะคะ วันนี้ค่ะ อุ้มจะมาทำนายดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแบบละเอียดนะคะ มีทั้งไพ่ มีทั้งวันเดือนปีเกิดตัวเลขเลขมงคลเลขหายนะรหัสชีวิตของเราที่จะทำให้เราร่ำรวยนะคะ เลขที่อยู่ใกล้ตัวเราที่ทำให้เราปังโด่งดังคือเลขอะไร สอบถามแล้วก็แอดไลน์ได้ที่ เอ ขีด เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า อย่าลืมนะคะ ดูไพ่ทาโร่ ดูไพ่ยิปซี มันสามารถที่จะสลับฝั่งกันได้นะคะแล้วก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่ามันเป็นผลการดูโดยรวมนะคะของคนทั้งประเทศของคนที่เกิดชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูดวงส่วนตัวเฉพาะเจาะจงเฉพาะคุณนะคะ แล้วก็คู่ดีลของคุณมันจะตรงมากกว่านะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ตัวตนของคุณคือนั่นหมายความว่าณตอนนี้เนี่ยความคิดนะคะ ความรู้สึกของคุณเนี่ยน่าจะมีเรื่องของครอบครัวอยู่เต็มหัวสมองเลยนะคะ ชาวกรกฎ เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะแจ็คพอตแตกไปทางด้านลบหรือว่าด้านบวกเนาะอืม ขอจับไพ่แทนเพื่อนๆชาวราศีกรกฎเนาะ แนวแนวอืมอ่ะ อ่ะ อือ ยะไอ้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 ยะ ยังยังไม่มีไพ่เสียนะ <laughs> ไพ่เสียมันมีตอนท้ายนี่เองโธ่ตายตอนจบนะชาวกรกฎ <laughs> ชาวกรกฎตายตอนจบเด้อ อ่ะไพ่ตัวตนของชาวกรกฎนั่นหมายความว่าณตอนนี้ถ้าชาวกรกฎยังไม่แต่งงานนะคะหรือมันจะพูดไว้สองกรณีนะคะสำหรับชาวกรกฎกับคู่ดีลของคุณคือชาวกรกฎมีครอบครัวแล้ว แล้วเป็นคนที่คิดถึงครอบครัวในความรู้สึกมีแต่ครอบครัวอยู่ตลอดเวลาและอาจจะมีการอาจจะซื้อรถมีการเดินทางไปหาครอบครัวหรือคิดอยากจะไปหาครอบครัวหรืออยากจะสร้างครอบครัวอยากจะแต่งงานกำลังจะมีคู่กำลังอยากคิดจะแต่งงานวาดฝันจัดงานแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณนี้คือนั่นน่ะคืออาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะหรือว่ากำลังฟันฝ่าว่าฉันจะต้องแต่งงานให้ได้ในปีนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะโดยโชคชะตาคือลักษณะตอนนี้ คุณกำลังเดินหน้าเต็มที่เลย เกี่ยวเรื่องของ คู่ดีลของคุณ คุณคิดว่าเฮ้ยฉันจะเอาคนนี้แหละ ฉันมีใจให้คนนี้ ฉันรักคนคนนี้ คุณรักคนที่เป็นม่ายคนคนหนึ่ง มีฐานะดีการเงินดีมีรายได้เข้ามา คุณรับรู้ว่าคนคนนี้มีความเพียบพร้อม แต่เขาเป็นม่ายอาจจะม่ายหย่าร้างหรือว่ามีเคยมีสามีหรือว่าเคยมีเมียมาแล้ว แต่ว่าโสด ตอนนี้โสดมาหลายปี แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เก่ง หารายได้มีเงินเก็บดูดีดูแลตัวเองได้ดีมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ส่วนมากมักโสด เนี่ยคุณชอบคนคนนี้ แต่เพราะอะไร มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้ King of Pentacles เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเหรอ หรืออะไรทุกอย่างมันดูเหมือนมันสะดุดอะไอ้สิ่งที่คุณจะคิดสิ่งที่คุณฝันไว้เนี่ยที่คุณจะแต่งงานเนี่ยหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นครอบครัวคุณหรือคุณมีครอบครัว คุณอ่ะคุณมีครอบครัว หรือว่าคุณอาจจะเดินทางแล้วคุณไปเจอกับแม่ม่ายคนหนึ่งที่แบบแม่ม่ายสวยรวยเสน่ห์พราวเสน่ห์แล้วแบบมีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วคุณตกหลุมรักเขา แต่คุณยังไงอะ ทุกอย่างมันดูสะดุดเลยใช่ไหมอะมันดูสะดุดแล้วก็มันดูแบบ เพราะว่ามีการใจร้อนหรือว่าอยู่ๆมันก็นิ่ง ไม่มีการ action อะไรต่อ เพราะอะไร เพราะว่าคุณมีตัวเลือกเหรอคะ คุณมีตัวเลือกนอกจากครอบครัวแล้วมีแม่ม่ายแล้ว คุณก็ยังมีคนในที่ทำงานเดียวกับคุณนะคะ ซึ่งมีความมั่นคงทางฐานะการเงิน ดูแล้วมีความภูมิฐาน ด้วยตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ การที่คุณหยุดนิ่งจากแม่ม่ายคนนี้ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีตัวเลือกอีกหลายคน ที่คุณตัดสินใจไม่ได้คุณก็เลย drop ไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังมีโอกาสที่จะเลือกอีกหลายคน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคนนี้เราจะรัก หรือว่าคนนี้เราอยากจะแต่งงานด้วย หรือว่าคุณมีครอบครัวแล้ว แล้วคุณชอบแม่ม่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณก็ยังมีคนที่ที่ทำงานเดียวกัน มีความมั่นคงทางเรื่องของการเงิน คนคนนี้ดูแล้วน่าจะ support คุณได้ คุณมองไปถึงเรื่องของอนาคตไกลๆว่าเฮ้ยคนนี้คือคนที่ดีที่สุดสำหรับฉันหรือเปล่า แต่อาจจะมีความต่างกันมาก เช่น อายุ ภาษา ศาสนา เลอะแล้วก็อาจจะเป็นช่องว่างทางความคิดที่อาจจะเข้ากันไม่ค่อยได้ แต่คนคนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคนนี้แบบ the best มากๆ คนคนนี้เป็นสินค้าพรีเมียมสำหรับคุณเป็นของดีเป็นของหายาก คุณต้องการเขา เอาล่ะ ครอบครัวก็หนึ่งละ แม่ม่ายก็สองละ แล้วไหนจะคนในที่ทำงานที่แบบดูดี คุณอยากได้เขา คุณมองไปถึงอนาคตไกลๆ แต่ถามว่าความรักเกิดขึ้นไหม ความรักยังไม่เกิด แต่คุณรู้สึกอยากได้เขาคนนี้ คุณมองไปถึงอนาคตว่าคุณต้องสุขสบาย คุณได้คนคนนี้มาต้องเก็บเงินเก่งทุกๆอย่างชีวิตครอบครัวต้องดี ทีนี้มันมาหนักใจแล้วเอายังไงดี จะตัดสินใจยังไงดี คุณต้องการตัดสินใจ มีความมั่นคง อยากมีความมั่นคงกับใครก็ได้ นะคะ ในบรรดาสามคนเนี่ยคือครอบครัวนะคะ แม่ไม้พ่อไม้หล่อสวยรวยเสน่ห์ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินค่อนข้างหนักแน่นเลย อะไรประมาณนี้นะคะ คุณกำลังคิดว่า ด้วยในสถานะที่ผ่านมาเนี่ยคุณลงทุนอะไรกับใครคบกับใครแล้วมักจะไม่ค่อยได้การตอบรับหรือคบกันแล้วมันไม่ค่อยถึงถึงบั้นปลายหรือว่ามันรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็อาจจะอยากจบ และด้วยวิบากกรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะมันเลยทำให้คุณน่ะมีโอกาสเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยที่มาให้เลือกหลายๆคนเนี่ย เป็นโอกาสเป็นเพราะว่าโชคชะตาคือด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถามว่าคุณอยากจะคบไหมคุณนะอยากคบ แล้วก็ คุณก็คงจะแอบคบแหละแอบคบหลายๆคนแอบคบสามคนเนี่ยอืม แล้วก็ไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครดีตอนนี้คุณหนักใจมากในการเลือกไม่รู้จะเลือกใครดีความหนักใจไม่ได้อยู่ที่เอ่อ ฝ่าย นะความหนักใจมันอยู่ที่ตัวคุณถามว่าคุณสู้ไหมคุณสู้หูดับตับไหมถึงแม้ว่าจะมีความขัดแย้งจะเกิดปัญหาจะมีการทะเลาะอะไรกันก็แล้วแต่คุณก็ยังจะคงสู้อยู่เพราะคุณคิดว่าเฮ้ยคุณก็มีดีแล้วก็กำลังจะตัดสินใจเลือกอยู่แต่คุณก็กลัวเลือกแล้วกลัวเลือกผิดกลัวเลือกแล้วผิดหวังว่าถ้าเลือก ในสามคนนี้ถ้าเลือกผิดแล้วมันมันยังไงอะคือแบบเฮ้ยแย่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าเลือกผิดนี่คือแบบว่าชีวิตเปลี่ยนเลยนะ อ่าถ้าหากว่าจะคบไปแบบควบคู่ สามปัญหาชอบทะเลาะกันมีความขัดแย้งไม่ลงตัวกันแต่สุดท้ายแล้วก็มาปรับความเข้าใจกันได้ทุกครั้งนะคะ แต่อยากจะได้รับชัยชนะเกี่ยวเรื่องของครอบครัว คุณก็เคยคิดเหมือนกันอยากให้ทุกอย่างมันดูราบรื่นอยากอยู่กับคู่แท้อยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งแต่ก็เจ็บปวดหัวใจเพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้าอ่ะคือมันไม่สามารถเป็นไปแบบนั้นได้นะตอนนี้คือมันไม่ลงรอยแล้วอีกอย่างหนึ่งครูคุณค่อนข้างมีความลุ่มหลงมัวเมามากๆคือไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจเลือกไม่ถูกปัญหามันคือคุณลุ่มหลงเรื่องของเซ็กเรื่องของสิบแปดบวกลุ่มหลงไม่สามารถที่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้เพราะว่าคุณอยากได้ทั้งสามคนเลยนะคะคุณพยายามคีปพยายามดิวทุกๆคนไว้เพราะว่าอ่ามันก็สุขสบายดี เจอแต่คนใจดีนะคะทุกคนมีแต่คนให้คุณทั้งนั้นเลยแล้วก็หลงรักคุณเพราะว่าคนที่คุณดีลไว้เนี่ยน่าจะมีคนที่อายุแก่กว่าคุณทั้งนั้นด้วยความที่ว่าคุณเป็นเด็กใครๆก็หลงรักคุณทุ่มเทให้กับคุณเปย์ให้กับคุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบสุขสบายคุณก็เลยอยากจะมีปาฏิหาริย์พยายามที่จะพูดเกลี้ยกล่อมภายใน สองสาม คนนี้ให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้หรือไม่งั้นก็พยายามซิกแซกนะคะพยายามแบบจิงโจ้จิ้งจอกนะคะเพื่อที่จะ ให้ทุกคนเนี่ยยังคงมีความสุขยังคงเป็นครอบครัวเรา สองสาม คนสี่คนนะคะโดยการที่ปกปิดปิดบังโกหกหลอกลวงซ่อนเร้นนะคะแต่ถามว่าคุณเหนื่อยไหมคุณก็เหนื่อยบางครั้งคุณก็อยากหยุดพักแต่คุณก็ไม่สามารถละทิ้งความหลงความรู้สึกชอบ ในการที่จะคบหลายๆคนแบบนี้ได้ถามว่าบทสรุปแล้วมันจะสรุปยังไงอะขอสองใบเพื่อสรุปเรื่องนี้นะคะ คือ บางครั้งเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าด้วยความห่างไกลครอบครัวนะคะมันเลยทำให้ คุณเนี่ยมีการโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้ถึงแม้ว่าจะหลุดจาก สองสาม คนนี้ไปแล้วนะคะคุณก็ยังไปหาใหม่นะคะโดยการผ่านวิดีโอแชทวิดีโอไลน์โทรหา TikTok นะโทรกลุ่มนั้นกลุ่มนี้หาคู่อะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวงจรเนี้ยมันไม่หยุดสำหรับชาวกรกฎนะคะนอกจากว่าคุณจะเจอผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ เอาอยู่คนที่ใช่สามารถควบคุมเสือสิงห์กระทิงแรดแบบคุณหรือแบบคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้คนคนนั้นต้องเก่งจริงๆต้องเป็นคนที่สวรรค์ส่งมาเพื่อควบคุมคุณโดยตรงนะคะชาวกรกฎยังไงเลือกให้ถูกนะคะแต่อุ้มมองแล้วว่าคุณนะเลือกทุกคนพยายามสมานฉันท์ให้อยู่ได้ทั้งสามคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเกี่ยวเรื่องของความรักครั้งนี้สวัสดีค่ะ